Listening ได้ 480 Reading ได้ 420 รวมเป็น 900 คะแนนนะ สวัสดีครับ ผมจุ้ยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการสอบ TOEIC ที่เพิ่งไปสอบมาเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมานี่เองนะครับผม เดี๋ยวขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะครับ ก็คือก่อนสอบระหว่างสอบแล้วก็หลังสอบนะครับผม ก่อนสอบนะครับ คือเราวางแผนไว้แล้วแหละว่าเราจะสอบ TOEIC นะ แต่ว่ามันเจอช่วงโควิดพอดีนะครับ ศูนย์สอบก็เลยปิดนะครับ ก็เลยปิดยาวๆเลยทีนี้ เพิ่งมาเปิดนะครับ ก็เลยรีบสมัครสอบมาเลยนะครับผม ก็วันที่สอบนะครับ วันที่เขาเปิดแรกๆเนี่ย โทรติดยากมากนะครับ โทรประมาณ 300 missed call นะครับยังจะได้แต่ก็ไม่ติดนะ จนเขาเพิ่มเบอร์ใหม่นะ ที่เป็นเบอร์แบบมือถือ เพิ่มคู่สายใหม่สำรองนะครับ ก็โทรประมาณ 4-5 ครั้งก็ติดนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็โทรไปจองบอกเรียบร้อยตอนจองนะครับ ก็บอกชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับเลขบัตรประชาชน แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับผมบอกประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะ ก็รอไปจ่ายวันที่สอบนะครับ การเตรียมตัวของเราเราฝึกทำข้อสอบเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ 3,000 ข้อ เพราะว่าเรายังแบบไม่แม่น grammar แล้วเราก็อ่านไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นนะครับ ฝึกฟังตอนแรกก็ฟังได้ไม่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าฝึกไปเรื่อยมันจะชินสำเนียงเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันที่สอบใช่ป่ะ ก็ขึ้นตึก BB นะครับผม คนเยอะมากนะ ไม่นึกว่าช่วงโควิดเนี่ยคนจะเยอะขนาดนี้นะครับ ก็มาถึงด่านแรกเขาก็วัดอุณหภูมิตรวจเช็คว่ามีการเคยติดโควิดอะไรไหมประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปถ่ายรูปใช่ป่ะ ถ่ายรูปก็เรียบร้อยไม่มีอะไร แต่เขาจะให้แสดงหน้าบ่อยมากนะครับ ก็คือถอดแมสออกหน่อยค่ะ โอเค ถอดแมสออกหน่อยค่ะ โอเค ก็ได้ถอดได้ใส่อยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ ถือว่าเขาคัดกรองว่าคนที่มาสอบเนี่ยใช่คนนี้จริงๆไหมกับบัตรประชาชนนะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็ต้องมาจ่ายตังค์ใช่ป่ะ คือเราจ่าย 1,650 บาทนะครับ จากช่วงปกติเนี่ยเขาจะประมาณ 1,800 บาทเนาะ หลังจากจ่ายเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาใบที่เป็นแบบซองไปรษณีย์นะฮะ ไปยื่นให้กับพนักงานนะครับผม เพื่อให้เขาจะส่งไปรษณีย์มาให้เรานะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราสอบวันนี้พรุ่งนี้เราสามารถไปเอาผลสอบได้ที่ศูนย์ได้เลยนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้เขางดเนาะ งดรับเองนะครับ แต่ว่าเขาจะส่ง EMS มาให้แทนนะครับผม ใช้เวลาส่งประมาณ 2 วันนะครับ คือ 2 วันหลังสอบเสร็จเขาจะส่งให้นะครับ อันนี้ก็ได้วันที่ 3 ของการสอบนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะหลังจากส่งซองจดหมายเสร็จใช่ปะก็จะเข้าห้องใช่ปะเข้าห้องสอบเขาก็เปิดแมสหน่อยค่ะ เปิดปุ๊บ โอเคค่ะ ถอดเสื้อกันหนาวค่ะ อ่ะ ถอด ให้เขาสแกน เรียบร้อยนะครับ หลังจากสแกนเสร็จปุ๊บเขาก็บอกให้เราไปนั่งนะครับ แล้วก็นั่ง คือที่นั่งเขาจะจัดให้เรานะ ไม่ได้แบบเดินไปเลือกเองนะ เขาจะจัดให้อะ นั่งโต๊ะ D9 ค่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ พอมาถึงช่วงสอบใช่ปะ เขาบอกก่อนเลยนะครับว่าสอบ TOEIC นะ 2020 เขาจะมีทั้งหมด 7 part ด้วยกันนะครับ แบ่งเป็น listening 4 part แล้วก็ reading อีก 3 part นะครับ ซึ่ง part แรกนะครับผมก็คือ part photograph จะมีทั้งหมด 6 ข้อเนาะ ก็จะเป็น 1 รูปภาพให้เรานะครับ ให้เราฟัง ว่า choice ไหนอธิบายรูปภาพได้ดีที่สุดนะครับ จากนั้น part 2นะครับ มันจะเป็นคนคุยกัน นะครับ ให้เราตอบ แต่ว่าข้อเนี้ย part เนี้ยเขาจะไม่มี choice แล้วก็ไม่มีคำถามให้นะครับ คือฟังอย่างเดียวนะ เช่นสมมุติว่าคุณจะไปกินข้าวตอนไหน choice A ก็บอกว่าที่ทำงาน choice 2ก็บอกว่าอีก 3 ชั่วโมง choice 3มันจะบอกว่าเขาเป็นคนดีนะ เราควรตอบอันไหน เราก็ควรตอบเวลาใช่ไหมครับ ดังนั้น trick ของข้อนี้เวลาทำคือเราจะจับคำแรกของมัน เช่นคำว่า when how what where when why อะไรประมาณนี้ คือพยายามจับคำแรกของมันประมาณนี้นะครับ part 3นะครับผม คือ conversation จะเป็นคน 2 คนคุยกัน จะเป็นให้เราฟังนะว่าคน 2 คนคุยกัน แล้วจะมีโจทย์มาให้คำถาม 3 ข้อนะครับ แล้วก็จะมี choice มาให้เลือกนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวหนังสือให้นะ ก็อ่านอ่านอ่านตอบตอบตอบก็โอเค part 4คล้ายๆกับ part 3นะครับ แต่ว่าจะเป็นคนคนเดียวอาจจะเป็นแบบ broadcast weather reporter นะครับ advertisement การโฆษณาอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมี บางข้อนะครับที่จะเป็นรูปภาพมีกราฟ มี ชาร์ตมาให้นะครับ ให้เราดูรูปภาพประกอบ แล้วเขาจะถามว่าเนี่ยจากอินโฟกราฟิกอันนี้หมายความว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ part 5ครับ จะเป็น part grammar part นี้ผมค่อนข้างทำเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าชินกับโจทย์แล้ว เพราะว่าทำเองอ่ะบ่อยมากนะครับ มองปุ๊บก็รีบตอบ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 นะ ทีนี้ part 6จะเป็น part passage ยาวๆ มาให้แล้วก็เขาจะ blank ตอบไว้นะครับ ให้เราเลือกคำตอบมาใส่ ข้อนี้ผมข้ามนะ part 6ก็คือข้ามข้ามก่อนแล้วก็ไปกลับไปทำ
Okay.
part 7 part 7ก็จะเป็น passage นะครับ ตั้งแต่ 1 passage 2 passage 3 passage นะครับทำไปเรื่อยๆเนาะจนเหลือเวลา 15 นาทีสุดท้ายนะครับ ถึงย้อนกลับมาทำ part 6 เหมือนเดิม เพราะว่าเราจะชินกับตัว passage ยาวๆ แล้วอะมันก็ทำให้การทำ part 6 ของเราอะมันดูง่ายขึ้นนะ สรุปนะครับ เราทำทันประมาณ 93 ข้อเนาะไม่ทัน 7 ข้อ ก็ไม่เป็นไรก็ดิ่ง ดิ่งเอานะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามา unbox คะแนนผลสอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ตื่นเต้น ชึง ตื่นเต้นอะ คนดูจะตื่นเต้นแบบเราไหม นี่ฮะ listening ได้ 480 reading ได้ 420 รวมเป็น 900 คะแนนนะฮะขออนุญาตปิดนิดนึงแล้วกัน 900 คะแนน yes เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับกำลังใจที่ส่งมา วันก่อนสอบนะครับผม ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถถามมาได้เพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวจะทำคลิป Q&A ให้ตามหลังมาอีกทีนึงนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย